เห็นว่าท้องแตกเสียหายหลายนะ
สามร้อย
ท้องแตกคือหยังเจ๊
กระท่อมันแตกมันเสียหาย
ท่อมันท่อมันขาด
นั่นหางเสียบ
อืม
หางเสียบกระท่อมันแตกไง โอ้ ที่รี่เลย ปาติโท
ยอด ล้อลึกลับด้วยเนาะ
โอ้ยคือบ่ติดล่ะ
เออขึ้นไหลลง เบรก เบรก เบรกเออ
เอา บ่เสียหายปานใดครับ โอ้ รูปหัวใจครับ นี่ครับ โอ้เสียดายครับ คอยาวไปนิดนะครับ
แต่ขึ้นแบบดี
โอ้ยเผาหลายครับ สอลักหลับ เผาหลายนะครับ เห็นมาจาก
ล้อลึกลับเนาะ
สอลักลับ
บอ <laughs> สอลักลับเด้อ <laughs>
เคยบ่
ร้อยห้าสิบ
เบา
ลงเบาๆลงเบาๆ
ลมมันออกมาทางด้านขวา มันค่อยค่อยพัดมา
ร้อยเก้าสิบผ่านไป นี่เด้สีฟันมันคือฝ่ายนั่ง เด็ดจังโอ้โหไม่ เด็ดไร
หลังจากบั้งนี้ลงปึ๊บก็ต่อกระจุกระจะเลยเดะนี่ตุ้ย
อืม นี่เจ้าจับท่าเฮานี่มันจั่งบ่ปวด ไป นี่เบิ่งนี่ฝึกไว้นี่
คันจะไปเฮ็ดท่าตุ้ยมันก็ตั้งฉาก มันก็สูงกว่าโตตั่วหนิ
บ่มันสิบ่ปวดแขนนี่ตัวเบิ่งนี่ นี่
เบิ่งบ่ได้เลย ละสายตาบ่ได้แมงหวี่ก็มากวนอยู่เดี๋ยวนี้
นี่คันห้อยเอา แนบลำตัวไว้สิบ่เมื่อย
เอาคุณพ่อคุณหมอเนาะ
ด้านซ้ายของขาวไล่แจกๆนะครับออกมา ไกลเติบ
จะได้เห็นบ่
เห็นครับ เห็นบ่ เออ
อู้
โอ้นั่นจีเดจีเดอยู่นั่น
ครับ
เบาอยู่ค่ะ
โอ้ยบั้งไฟบ่วน เนาะ
มัน บั้งไฟท้องแตก
อืม อืมซูมได้ไกลดีเว้ย
ยังบ่ทันสุดเดะนี่
ฮะ
บ่ทันสุดเดะนี่
บ่
นี่คันสุดสิเอาให้เบิ่งคักๆก็ได้ เอ้าเบิ่งติล่ะ
โอ้
มันสิบ่ทันบั้งไฟอะ
อืม
เห็นบ่ท้องแตกเสียหายหลายนะ
อืม สามร้อย
ท้องแตกคือหยังตุ้ย
ก็ท่อมันแตกมันเสียหาย
ทอมันทอมันขาด
นั่นหางเสียบ
อืม
หางเสียบก็ท่อมันแตกไง ท่อมันแตกนี่แหละ
ยาวเด้นี่
ท่อแตกนะครับ
อืม
จากที่ชนะเนาะ
ได้สี่สิบ จากผ่านได้ตัวนี้ห้าสิบ
ท่อมันแตก มันก็เลยเป็นปีก
อืม ห้าสิบ ผ่านแล้ว
ผ่านเสย ผ่านเสยบ่
อืมผ่าน มันยี่ห้า
<laughs> สามร้อยห้าสิบห้า
ผู้ใดหกสิบแพ้เดียวเสียง